بسم الله الرحمن الرحيم.
หนึ่งในความดีที่จะทำให้เรานั้นได้เข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งหะดีษบทนี้เป็นการเล่าจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีการช่วยเหลือสุนัขตัวหนึ่ง ที่อยู่ในอาการกำลังหิว มีความกระหายน้ำพี่น้องครับ นี่คือความประเสริฐและความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หะดีษบทนี้รายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนะรจุลัน รออากัลมันยะกุลซะรามินัลอะตัช ฟะอะคซอัรรจุลุคุฟฟะฮ์ฟะจะอะลายัคริฟุละฮูบิฮิฮัตตา อัรวาฮูฟะชักรัลลอฮุละฮูฟะอัดคละฮุลญันนะห์หะดีษบทนี้ในความหมายท่านนบีบอกว่ามีชายคนหนึ่งที่เขาเห็นสุนัขกำลังเลียความชื้นบนพื้นดิน นะครับด้วยกับความหิวความกระหายที่เกิดขึ้นกับสุนัขตัวนี้เนื่องจากความกระหายนะครับสุนัขตัวนี้เนี่ยเลียบนพื้นดินนะครับที่รอยมีการเปียกชื้น และเมื่อชายคนหนึ่งนะครับเห็นเนี่ยก็จึงถอดรองเท้าของเขานะครับแล้วก็หุ้มส้นของเขาไปเนี่ยไปตักน้ำเพื่อที่จะให้สุนัขตัวนี้ได้ดื่มจนดับกระหายดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ ชมเชยเขานะครับแล้วก็ให้เขาได้เข้าสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องผู้ศรัทธาครับนี่คือความดีมากมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาผู้ชายคนหนึ่ง อันเนื่องมาจาก ช่วยเหลือสุนัขตัวหนึ่งที่กำลังหิวโหย อัลลอฮฺอักบัรพี่น้องครับความดีเล็กๆน้อยๆเราอย่ามองข้ามเพราะบางครั้งมันอาจจะเป็นสาเหตุและเป็นกุญแจ ที่จะนำเราเข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแค่เพียงเราเอาน้ำให้สุนัขตัวหนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวชมเชยเขาและให้เขาได้เข้าสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา